เรียกเสียงหมอลำเนี่ย ร้านนี้วิวดี วิวดีครับ ถ้ามากินข้าวร้านนี้คือเห็นบ้านผมเลย อีกสองปีแล้วจะเสร็จบ้านนะ
ที่ทำไมกินเยอะอย่างนี้
ส่วนคอนดาราเซิร์ฟมาเลย วันนี้อดเจอสาวๆหนุ่มๆที่บ้านไฟแตกกันเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าพี่น้อง เลื่อนเลื่อนเลื่อนไม่ไม่ได้ยกเลื่อนเลื่อนเลยเลื่อนออกไป ขยับบัน บ้านใครนะ บ้านน้องบรีด บ้านน้องบรีด วันนี้แต่งตัวนักศึกษานะครับ ไม่ไม่ใช่คนขายประกันเด้อ <coughs> คล้ายๆคล้ายๆเลย บ้านสายแตกไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปวันนี้นะครับ งานเลื่อนนะครับ งานเลื่อน งานเลื่อนพี่น้อง วันนี้พรุ่งนี้งานเลื่อน จนกว่าจะมีการ เจ้าภาพแจ้งมา ไม่ได้เลื่อนเองเดียเจ้าภาพมันเลื่อนแหม ใครไม่ได้ไปเลื่อนผมไม่ได้ไปเลื่อนเจ้าภาพเป็นคนจ้างดิ คนจ้างมันเลื่อนเอง ก็เลยเลื่อนแหม โอ้ยกำลังแต่งตัวไปงานกาฬสินธุ์ ถือโอกาสพักผ่อนไปสองวันบอก ฟื้นฟูร่างกาย เพื่อนบริหารเพื่อนบริหารงานหรือเรื่องดีพี่น้อง แต่ว่าเพื่อนให้ อยู่ในความเหมาะสม มันแล้วแต่เจ้าภาพด้วยแหละวันนี้งานบุญกฐิน บุญกฐินเมื่อนี่พี่น้อง บุญกฐินมันจ้างล่วงหน้าปีหนึ่งอ่ะ จ้างล่วงหน้าหนึ่งปี พอดีหยุดสามวัน ได้ทำโชว์ด้วย ทำโชว์ใหม่ ทำโชว์ใหม่ เกี่ยวกับการไว้อะไรด้วยจะได้ทำปรับโชว์ใหม่ เผื่ออีกสามวันเล่นได้ก็ จะได้ปรับโชว์ใหม่ โชว์เปิดใหม่เป็นโชว์ อ่า ระลึกถึงกับไว้อะไร จะได้ปรับโชว์ไปหน่อยเพิ่มเพิ่มเติม ต้องทำโชว์ใหม่ครับ อยู่สาบานจะพลิกแพลง แดนเซอร์ใหม่ ทำโชว์ แบบ ทำโชว์ระลึกถึงท่านสินะ พอดี ทีมเอื้อย มักเอื้อยจ้างจะได้ลุยต่อตอนนี้ดีลทุกอย่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอุบลราชธานี ครับพี่ ส่งกำลังใจนะครับ คนจัดว่าไงคนจ้างว่าไงก็ว่าตามนั่นแหละพี่น้อง วันนี้มีวันนี้มีแสดงวันนี้มีคณะไหนแสดงปกติไหม วันนี้มีคณะไหนแสดงปกติไหมพี่น้องหรือว่างดหมดเลย อันนี้ไม่รู้จริงว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้เลื่อนฟีดเลย อยากรู้ คณะไหน ใจเกินร้อย อืม แล้วแต่ผู้จ้างเนาะ ตามความเหมาะสมเนาะ อืม วันนี้เรียน เมื่อเช้าเขาแจ้งงดงานก็เลยไปเรียนหนังสือ ไปตามงาน ด้านหลัง เอ ไอ หรือเปล่า ของจริงครับไม่ใช่ เอ ไอ บอสพาดูบ้านได้ไหมดูบ้านครับวันนี้เดี๋ยวพาดูบ้าน ทานข้าวเสร็จพาไปดู เอ ไอ หรือเปล่า ทำไมเหมือนยุโรปยัง ไม่ต้องห่วงบ้านผมแบบผมปรับเป็น ถ้าบ้านเสร็จหน่อยจะปรับเป็น feel ยุโรปหมดเลยข้างในจะเป็นแบบบรรยากาศเลิศๆถ่ายงานได้ด้วยเออ นั่งไลฟ์สดขายของได้พร้อม บ้านหลังเก่าผมอ่ะ ผมทำน่ะมีแต่มุมสวยๆนะ หันมุมซ้ายก็ถ่ายรูปได้มุมขวาก็ถ่ายรูปได้สร้างเงินสร้างงานได้ ทานข้าวเสร็จจะพาไปดูบ้านบ้านน้องบรีด หลังเก่าจะทำไงต่อขายครับ หลังเก่ามูลค่าน่ะ ประมาณห้าสิบล้าน แต่ว่าจะขายแบบ ขายอัน ต่างขายนี้ไหม ยี่สิบห้าล้าน มีคนพร้อมซื้อแล้วเป็นเป็นเมียฝรั่ง เมียฝรั่งกับฝรั่งจะมาเกษียณอยู่อีสานจะซื้อยี่สิบห้าล้าน รอศาลอยู่ ตอนนี้สู้กันในศาลอยู่ระหว่างที่ดิน เพราะดินดินโฉนดมันชื่อเราไง เราเป็นคนซื้อเนาะ รอรับเงินยี่สิบห้าล้านจาก คุณแม่มาดามฝรั่ง มาดามจากเมืองนอก คนโทรมาถามสามรอบแล้วคนที่ซื้อยี่สิบห้าล้าน หลังเดิมจะโซ่หรอ ขายขาดทุนนั่นน่ะ แต่ว่าขายตังขายไม่เอาแล้วไหม แต่มันอยู่ในระหว่างขั้นตอนของศาลอยู่ ขอให้ขายได้ไว ตอนนี้ถ้าเกิดศาลศาลออก ถ้าศาลออกคำสั่งปุ๊บผมขายเลยไม่รอ คนอยู่ต้องเก็บเก็บของออก จริงๆแล้วน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแพ้ชนะนะเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจเราอยู่ อะไรก็ช่างรู้อยู่แก่ใจเราแหม ไม่บัดพี่น้อง ถ้าเขาทำถูกยังไงก็ถูก ถึงเราแพ้เราก็ถูก คน ถ้าคนชนะ ชนะแบบไม่ไม่ขาวสะอาดแล้วก็ตกนรกเอง หมกไหมเอง ตัวอย่างเยอะแยะทุกวันนี้นะ พวกไม่ขาวสะอาดนะ ตกนรกนรกทั้งเป็น ฝืนยิ้มมีความสุขทั้งเป็นก็มีตัวอย่างมันเยอะแยะในหนังในละครก็มีให้ดูใช่ไหมล่ะ จะว่าอะไรจะว่าแบบคนในหนังในละครก็มีเยอะแยะ สนุกวาหมายถึงละครสนุกวา แต่บ้านบ้านเราเราซื้อแล้วไงที่ดินเราไงมันชื่อเราจริงๆขนาดนั้น เงินเราก็จ่าย ก็คือเพื่อนจ่ายเงินสดเลยเจ้าของบ้านนะไม่ได้ไม่ได้ผ่อนธนาคารเนี่ย ไม่ได้ไปสองธนาคารเด้ คือเรื่องอื่น ไม่เล่าเล่าเล่าข่าวให้ฟัง เรื่องข้างการไม่อยากเบาหลายพี่น้องเขาบุญน้ำเพลิน มันเรื่องกำหนดการงานอะไรเงี้ยไม่อยากพูดว่าเราไม่รู้ความจริงเราอย่าพูดดีกว่า ใช่ป่ะ พูดถึงว่านะ พูดถึงว่า ไอ้เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์มันเนี่ยคือไม่อยากพูดว่าเราไม่เราไม่ใช่
กินไม่ต้องปรุงเลย
นักข่าวเนาะ ไม่พูด ฝนตกเราไม่ไม่ตกครับ เสียงพัดลม อาติใจต่างไหมแล้วเดี๋ยวจะมาเครียดฉัน อร่อยมาก อร่อยมาก สอบเสร็จแล้วสอบเพิ่งเสร็จ ที่มาสอบแต่พี่น้องไปตามงานนะมา สิไปย่างเบื้องบ้านนะบ้านพี่น้องภาพชมบ้าน บรรยากาศบ้าน <coughs>
สี่ร้อย
ว่าไปหมอลำตีพะนะ มือนี่งานงดจ้างานเลื่อนก็ดอก งานเพื่อนเรือน งานเลื่อน <coughs> ขอบคุณนะจ๊ะแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก